วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง Toyota AE86 Sprinter Trueno นะครับ ซึ่งเป็นรถที่โด่งดังมาจากการ์ตูนเรื่อง Initial D นะครับ ซึ่งเป็นรถของพระเอกของเรื่องนะครับ ทาคุมินะครับ ตอนแรกเขาก็ใช้ขับส่งเต้าหู้นะครับ แต่ต่อมาเนี่ยเขาถูกท้าแข่งโดยนักแข่งรถนะครับ ทำให้เขาต้องอัดรถแข่งกันลงเขาเทือกเขาอากินะนะครับ แล้วเขาก็ได้รับชัยชนะนะครับ เป็นคนที่มีความสามารถในการดริฟต์รถสูงมาก ทำให้ทั้งทาคุมินะครับ แล้วก็รถ Toyota AE86 เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาทั้งในโลกของการ์ตูนและก็โลกของความเป็นจริงนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รถคันนี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันสูงมากนะครับ ระดับหลักล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอามาให้ดูรถโมเดลนะครับ ถ้าใครอยากเก็บสะสมนะครับจาก Hot Wheels ที่เป็นรถ Toyota AE86 Sprinter Trueno นะครับ รุ่นเดียวกับในการ์ตูนเลยนะครับ เรามาดูกันว่ามีกี่รุ่นบ้างครับตอนนี้รุ่นแรกนะครับ แบบนี้เข้าถึงง่ายที่สุดนะครับ เพิ่งออกปีนี้เองนะครับ ก็ยังอาจจะพอหาได้ในท้องตลาดอยู่นะครับ ก็เป็น Toyota Sprinter Trueno AE86 นะครับ มาในแบบแพ็คฟ้านะครับ แต่ลายอาจจะดูฉูดฉาดหน่อย เพราะว่าเป็นลายรถของ Falken นะครับ Falken ก็เป็นยี่ห้อยางยี่ห้อหนึ่งนะครับ ของญี่ปุ่นที่มีทีมแข่งรถนะครับ แล้วก็รถทุกคันในทีมแข่งของเขาเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับ สีฟ้ากับสีเขียวตัดกันแบบนี้นะครับ รถคันนี้เขาก็เป็นแต่งสไตล์รถแข่งนะครับ อย่างที่บอกก็จะมี number อยู่ข้างรถนะครับ แล้วก็มีลายสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ จุดเด่นอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือไฟหน้าของมันนะครับ เป็นไฟหน้าสไตล์ pop-up นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Toyota Sprinter Trueno นะครับ เป็นรุ่นที่ขายในญี่ปุ่น ซึ่งต่างจากรถรุ่นเดียวกันที่ขายในตลาดต่างประเทศนะครับ ที่ชื่อว่า Corolla Levin นะครับ อันนั้นจะเป็นไฟหน้าแบบธรรมดาไม่ใช่ pop-up นะครับ รถรุ่นนี้จะมี สาม สีนะครับ มีฟ้าเขียวคันแรกนะครับ แล้วก็ขาวดำเหมือนคันนี้นะครับ แล้วก็อีกคันนึงเป็นคันสีซาแม็กนะครับ ซาแม็กก็คือเป็นโลหะเปลือยๆไม่ได้ระบายสีนะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้มานะครับ รถรุ่นนี้จะมี สอง แบบนะครับ เป็นทรง liftback กับคูเป้นะครับ แต่ว่าในรถโมเดลของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์ liftback นะครับ ก็เป็นสไตล์เท่ๆนะครับ เหมาะกับรถซิ่ง drift เหลือเกินนะครับ นี่นะครับ มาเทียบกันดู สอง สีนะครับ สีฟ้าเขียวกับสีขาวดำนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆที่อยู่ข้างรถนะครับ มีทั้ง Falken มีทั้ง Formula Drift นะครับ แต่เนื่องจากนี้เป็นรถแพ็คฟ้านะครับ ทำให้บางทีสกรีนลายอาจจะไม่เนียบหน่อยนะครับ อันนี้เทียบกับรถแข่งของ Falken เหมือนกันนะครับ ในทีม Falken นะครับ ก็จะเห็นว่าลายเป็นลายเดียวกันนะครับ รถ Toyota Sprinter Trueno นะครับ ก็จะเป็นรถย้อนยุคหน่อยนะครับ รุ่นปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่ทำออกมานะครับ แล้วก็ในรถเนี่ยก็มีรายละเอียดเยอะนะครับ เช่น ถ้าเรามองทะลุหน้าต่างไปเนี่ยจะเห็นถังไนโตรวางอยู่ข้างคนขับสองถังอย่างในรูปนะครับ สภาพนี้ก็พร้อมซิ่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นรถที่ออกมาต้นปีนี้นะครับ ยังพอหาซื้อได้นะครับ แต่จะหายากหน่อยนะครับ อีกคันนึงอาจจะหาซื้อยากกว่านะครับ ก็คือคันนี้ครับ Toyota AE86 Sprinter Trueno เหมือนกันนะครับ แต่ว่าออกมาในชุด Hot Wheels Boulevard นะครับ เป็นลักษณะของ Hot Wheels Premium นะครับ ในชุดมีทั้งหมด ห้า คัน ดังนี้นะครับ ซึ่ง Hot Wheels Premium เนี่ยหนึ่งก็คือจะราคาแพงกว่านะครับ แต่รายละเอียดรถเนี่ยก็จะละเอียดดีกว่านะครับ การเพ้นท์ก็จะเนียบกว่า แล้วก็ล้อเป็นล้อยางนะครับ อันนี้นะครับ มีไฟหน้าไฟท้ายชัดเจนนะครับ แล้วก็มีชื่อรถนะครับ แล้วก็รายละเอียดสีก็คล้ายๆกับรถที่มาจากในหนังเลยนะครับ เป็นสีขาวดำนะครับ ที่ต่างกันจะเป็นตรงกระโปรงหน้าที่ตรงนี้นะครับ เพ้นท์เป็นสีดำ แต่ว่ารถของจริงเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าใครอยากได้อันนี้ออกปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะหาได้ยากมากแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังพอมีโอกาสอยู่ แต่ถ้าไม่เกี่ยงนะครับว่าจะต้องเป็นสีนี้ลายนี้นะครับ Hot Wheels กำลังจะทำออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในชุด Slide Street นะครับ ออกเป็นรถล้อยางเหมือนกัน Car Culture นะครับ ลายขาวส้มนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปติดตามหาดูกันได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เป็น Hot Wheels นะครับ เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ อันนี้มีของ Hollywood Lights นะครับ ที่เขาถอดแบบจากในการ์ตูนเป๊ะเลยนะครับ ทั้งตัวรถ ทั้งลายข้างรถ แล้วก็มีฟิกเกอร์ของทาคุมินะครับ คนขับรถมาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ